ทุกคนว่ามันน่ากินบ่ นี่คือไอศกรีมพุ้น อ้วนเอาสองเลย <laughs> มันไอติม สิเอิ้นว่าจั่งใดดี เขาเอิ้นไอศกรีมนั่นแหละเนาะ ของโลตัสแหม อันให้ทายว่าจักบาท เห็นตัวเลขนั่นบ่ อยู่เทิงอันหม่องที่เพิ่นกดนั่นน่ะ 8 บาทแหม อันละ 8 บาทแหม เห็นแต่อัน เฮาก็มาซื้อของ บัดนี้เพิ่นก็เพิ่งโปรโมทของเพิ่นนั่นแหละว่า ทดลองไหมคะว่า 8 บาท ว่าซั่นว่า เฮาก็เลยว่า เอ้า คือถูกแท้พะนะ ปกติมีแต่ 19 29 39 อิหยังประมาณนี้เนาะ ไปตามงานมันก็สิแพงแหน่ ค่าที่ค่าหยังแหน่ อันนี้เขาแบบสินค้าโตใหม่ของเขาหั้นนะ ก็เลยว่าเอามาลองเบิ่งดูซั่นดอก จัดมาเลยค่ะ ว่าผู้ละสองอันสามอัน <laughs> ความแซ่บของเพิ่นก็แซ่บอยู่เด้นี่ เฮาก็ถามเพิ่นว่ามีจักรส มีสตรอเบอรี่ มีทูโทน แล้วก็มีนมสดนะคะ แบบธรรมดาหยังซี้ ถือว่ารสชาติของเพิ่นก็โอเคในระดับหนึ่งแหละ ก็สมราคาเพิ่นน่ะนะ ก็ถือว่าแซ่บอยู่ ต้องไปทดลองเบิ่งนะจ๊ะทุกคน ตามโลตัสทุกสาขา น่าจะทุกสาขาละมั้ง เพราะว่าเห็นเพิ่นบอกนะ นี่ ของเฮาก็เอาทูโทน แล้วก็สตรอเบอรี่ อันนี้คือสตรอเบอรี่ของนาง นางก็เอาทั้งสตรอเบอรี่ทั้งทูโทน อันนี้ก็ทูโทน อันนี้ก็ของคุณแม่นะจ๊ะ นี่ อย่างที่เฮากินให้เบิ่งในคลิปนะจ๊ะ นี่ ได้มาปุ๊บซุบปั๊บกินก่อนเลยก่อนที่จะจ่ายกะตัง <laughs> ก็ไปแจ้งเพิ่นว่าเฮาเอาสินค้าตัวใดมาเนาะ ก่อนที่เฮาจะคิดเงิน ไปบอกเพิ่น อ๋อ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ จัดจ้า